สวัสดีครับผมนะครับผมอยากที่ช่อง YLG Channel และสวัสดีเพื่อนทุกคนครับผมซึ่งเราไม่ได้เจอกันมาตั้งสองเดือนเลยครับผม และผมกลับมาอีกรอบหนึ่งครับผมพร้อมแบบ คลิป สุ่มคุกกี้รสมิลกี้เวย์ครับ ซึ่งเออ Cookie Run Kingdom ก็ครบรอบสองปีแล้วนะครับผม ซึ่งก่อนอื่นเลยเราจะมา สุ่มกัน ตอนนี้ผมมีทั้งหมดแปดหมื่นเก้าพันเพชรนะ ผมจะมาสุ่มคุกกี้ระดับสูง เพื่อเป็นการลองดวงนะทุกคน ไปดูกันเลย ไม่เปิดมาดวงอะไร ดวงดีครับทุกคน นี่หืม ดวงเรานี่มันดีจริงๆเลย เอ็มไม่ได้สุ่มได้เลยนี่แบบโอ้โห โคตรตึงอ่ะทุกคน อืมครบรอบสองปีแล้วมีคุกกี้รสแสงจันทร์มั้งทุกคน ที่เข้ามา เนี่ย เราได้ครับเป็นคุกกี้รสลูกเกดแทนนะ ซึ่ง เนี่ย skin เปิดตัว skin ฮะอันบกสุด limited หกชนิด ครับถึงเวลาแล้วของฟรีเรามีนะครับผม ของฟรีเรามีใช้ก่อน ซึ่งมาเชิงนี้ดูทรงน่าจะเกลือ โอเคครับไปแล้วหนึ่งครับ แล้วเราได้เศษหนึ่งอันแล้วครับผม ไป ของฟรีอันที่สองอันนี้ดูทรงน่าจะเกลือเหมือนกันโอ้ไม่เกลือนะครับผมได้ คุกกี้แบบ epic สองตัวเลยครับ ของฟรี ชิ้นสุดท้ายครับ ผมว่าเกลือ เกลือครับผมเฮ้ยแต่ได้ อันนี้นะแสงจันทร์อ่ะผลิตแสงจันทร์อ่ะ เศษชิ้นส่วนแสงจันทร์ครับ ตอนนี้ผมมีแปดหมื่นเก้าพันเพชรซึ่ง อืมผมจะสุ่มได้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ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 เก้า ยี่สิบเก้าครั้งมั้งนุ่น ไปครับรอบแรกการเสียเงิน เสียเพชรเสียเพชร โอ้โหได้คุกกี้ระปุยฟ้ามาครับผม แป๊บหืมตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัตราก่อน อัตรา หนึ่งจุดสี่สี่ศูนย์แล้วโอ้คุกกี้แสงจันทร์ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่นะครับ ไปต่อครับ เฮ้ย แบบนี้มันต้องมาใช่ไหมทุกคนมันตอบผมทีมันต้องมาแล้วใช่ปะเพราะมันเป็นตู้ของคุกกี้ครับคุกกี้มิวบีนะครับ นะครับผม เฮ้ยเมื่อกี้ จำชื่อคุกกี้ไม่ได้ เนี่ยครับอือ มาเปิดมาเป็นคุกกี้แบบแรก่อนนะครับ อืม คุกกี้เจ้าหญิงนะครับ ไปเลยผมรีบ ผมรีบ ผมรีบ มา มา เรามาดูกันผมจะได้ตัวนั้นหรือเปล่า มาดูกัน เจ้าหน้าที่สถานีสุเพศเมาแล้ว โอ้ ได้แล้วคน เย้ คุกกี้รสมิลกี้เวย์ เย้ โอ้ย โคตรสวยคน นี่ ปูดปูสถานีต่อไปคือโลกในฝัน แน่นอนครับผม เย้ ตอนนี้เราเหลือเพชรตั้งเยอะนะ ตอนนี้เราเหลือเพชรเยอะมาก แปดหมื่นสามพัน ปกติผมจะเป็นคนที่ เออ ดอง ดองไว้นะ ดองเพชรไว้ เราจะมาเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นน้องมิกกี้วีกันนะครับผม ซึ่งผมก็จะ เฮ้ย สัมผัสพลังโบราณครับทุกคน หามิลกี้เวย์ไปหนึ่งนะทุกคน นี่ไง น้องมิลกี้เวย์สุดน่ารัก และอัพเลเวลให้น้องเป็นเลเวลสี่สี่กันแล้วกันทุกคน นี่ น้องเป็นแนวหน้านะครับ รับของทุกคนรับของ ผลึกแสงจันทร์ ตอนนี้ผมนี่มันต้องใช้หนึ่งพันในการสุ่มหนึ่งรอบนะครับ การันตีคุกกี้แสงจันทร์หืมเดี๋ยวการส่งแห่งตำนานสองร้อยห้าสิบครั้ง ระดับรีเจนนะทุกคน ไป เราอยากลองเหลือเกิน นี่ เอาไปสู้เลยแล้วกัน ต้องสู้ทีมตึงหน่อย ทีมนี้ไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเอามิลกี้เวย์ครับ ลองครับ เผื่อจะใช้ได้ผลครับ หาแป๊บหนึ่งมิลกี้เวย์ เอ้ย มิลกี้เวย์ เออ นี่ครับ เป็นสายจูโจครับ นี่ ดูครับว่าจะชนะหรือเปล่านะรอบนี้ ถ้าเกิดมีคุกกี้มิลกี้เวย์เข้ามา เราจะชนะหรือไม่ เราจะมาดูกันเลย โอ้โห ดูมิลกี้เวย์ครับ เราจะมาดู skill ของมันกัน เดี๋ยวส่งรถไฟไปครับ ชนตุ้ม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 แต่เลือดเขาแทบไม่ลดเลยครับ เลือดเราได้ลดกลายเป็นสายน้ำแล้ว แต่ว่าเราก็ได้สวนกลับครับผม อืม ตอนนี้ครับคุกกี้รถไฟน้องเสียบ้าง อยู่ทีมมัน อ่ะขับรถไฟปุ้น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 อีกรอบนึงครับผม นี่ครับผมเรียบร้อยชนะด้วย ต้องขอบคุณที่ช่วยแบกนะครับผม อือหือคุกกี้ตัวเองแบกหลังหักเลยครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมก็การส่งคุกกี้เออมิลกี้เวย์ก็ ไม่ค่อยเกลือนะครับผมเหลือตั้งแปดหมื่นสามพันเพชรเนี่ยถ้าชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายกันมาในคลิปหน้านะครับทุกคน